สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับผม วันนี้พบกับบ่าวนอนนา ชาแนล นะครับผม เบิ่งพี่น้อง สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งน้ำท่วมข้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นไงเนาะ สบายดีกันบ่เนาะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนเด้อครับ ลงท่งลงท่า ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีคุณน้ำนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่ปา สวัสดีครับ เบิ่งพี่น้องน้ำท่วมข้าว มาเป่งข้าว เอ้ย เป่งน้ำออกจากข้าวกันพี่น้อง เบิ่งฝน แหล่มืดอยู่คือเก่าอยู่ พี่น้อง จะมันตกได้มากคักเด้อ พี่ปาขอบคุณดาวนะครับ โอ้ย น้องได้ดาวแล้ว เบิ่งพี่น้อง ปลาข่อยวนออกเบิดแล้วบ่นี่ เอาแยงมากั้นไว้ครับพี่น้อง สวัสดีคุณสุชาดานะครับ น้ำคือ <laughs> จ้าครับ มันตกบ่เซาเลยครับ ตั้งแต่สองมื้อที่แล้ว เบิ่งให้นี่พี่น้อง ข้าวข่อยไปไส ข้าวข่อยเสีย สวัสดีครับ คุณลุงรัตน์ เขาเบิ่งประจำเนี่ยนี่ พี่ลุงรัตน์นี่ เบิ่งพี่น้อง โอ้ เป่งว่าซั่น เบิ่งในข้าวข่อย น้ำหลายคัก สวัสดีครับ พามาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาพี่น้อง เร่งเป่งอยู่นี่ ข่อยจะไม่สะออนน้ำ น้ำใสๆ ดิพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งน้ำ เห็นบ่ ใสพี่น้อง เห็นหมดเพื่อน <laughs> พู้นข้าวก็อยู่ใต้พู้นพี่น้อง ใต้บาดาลพู้นข้าวข่อย อันนี้ก็เกือบเต็มแล้วนี่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับผม ไผเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวนอนนาในเด้อครับ เป็นกำลังใจให้กันครับพี่น้อง ไผกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ สวยแล้วล่ะ มาเป่งน้ำนี่เบิ่งพี่น้อง ฝั่งนี่ ฝั่งนี่มันต่ำเนาะพี่น้อง เบิ่งน้ำบักหลาย มาเงินงอกบ่เลี้ยว กลางๆ บ่เลี้ยวไปให้นอดเขา น้ำท่วมข้าวแล้วแม่น <laughs> เป่งอยู่พี่น้อง เร่งเป่งอยู่ สิเป่งไปใส่นาเพิ่นแหละเพิ่นบ่ทันได้มีน้ำอยู่นาเพิ่น นี่ เบิ่งทางขาดสิว่าจมไปบ่ค่อยวัน มึง เอ้ย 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 พี่ไอ้นี่บ่ทันได้มีน้ำอยู่พี่น้องเป่งไปเพิ่นก่อน อันนี้ก็เป่ง โอ้อันนี้คันไถสมัย เก่าพี่น้อง รถไถนะโอ้ยเบิ่ง เก่าเติบเอาไว้นี่แหละหนัก สวัสดีครับ ไปยกสะดุ้ง ฝนตกดีเกินไปบ่เนาะ สงสิเป็นสันสะดุ้ง ไปลงยิงก็ได้ครับป่ามันบืนครับตอนนี้ ตก คักตกเนี่ย แม่นครับ ตอนนี้ก็ น่าจะมาอีกอยู่ครับพี่น้องเบิ่งหุ่นเห็นบ่ มันสิมาอีกอยู่ที่พี่น้องมันแหลมาอีกมันตกมาอีกคือมันอันนี้มันพักเท่าเมอยซื่อๆเด้นี่ พักเท่าเมอยซื่อเด้นี่ มันก็เลย ค่อยๆลงพอได้หายใจเนี่ย พอได้เป่งน้ำเนี่ย เป่งออกนี่ เพ่นผักเขามาเบิ่งวะเนาะเพ่นผัก เป่งอยู่เป่งอยู่ อันนี้ก็เป่ง กำลังเป่งลงไปพี่น้อง ไหลจน ป่าบ่เนาะ ป่าเขาจะบ่บืนขึ้นมาบ่เนาะ นี่ท่อฟังหนึ่งก็เป่งสวัสดีพี่น้องสุกูสุคนเด้อครับผม ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บ่าวนอนนาเด้อครับผม ผู้ใดมีจิตเมตตาสมทบทุนเติมดาวให้ก็เป็นพระคุณอย่างสูงครับ อย่าลืมนะครับบ่าวนอนนาได้ดาวแล้ว หันมาเบิ่งหนาว กันนะ โอ้ย ฝนมาอีกแล้วพี่น้องลิ้นมาอีกแล้ว ให้เพิ่นบ่ทันได้มีเขาดิพี่น้อง เนี่ยบรรยากาศ สวัสดีคุณสุภรัตน์นะครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนโอ้ยขอบคุณหลายๆครับผู้ใดให้ดาวอีกแล้ว พี่สุภรัตน์อีกแล้วโอ้ ขอบคุณหลายๆครับ ทางสารคาม ตกท่านเซา <laughs> ใกล้ๆกันล่ะครับสารคามยโสกันเลยครับพี่น้อง เป็นห่วงพี่น้องสุขุสุคนเด้อครับผมผู้ที่อยู่ทางไกลเนาะ จะมาต้มปลาเมื่อคืนก็ได้หลายอยู่ครับปลาเมื่อคืนนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยว ไอ้หมกปลาซิว หมกปลาซิวไอ้สิไปฝากยายถวดอยู่มื้อเช้ากับมาฝากผู้เฒ่าในบ้านแหละเนาะ เพ่นผักชูรัดหยัง ฝนตกมาหามือหกมือ แต่ตัวบาว แม่นไผโอ้เพ่นผักชูรัด เป็นไผเนาะครับเพ่นผักชูรัด <laughs> ฮอดแล้วบ่เพ็ญพักชูรัตน์ สาวเพ็ญเพิ่นพาพ่อไปตามหมอนัดครับ ไปกับติ๊กบาท สวัสดีครับ สวัสดีคนดู 260 กว่าท่านนะครับผม ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ สิพาเบิ่งไอ้นี่แหละครับ บรรยากาศ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา อ่างน้ำมันหยังเนาะครับ อ่างน้ำ อ่างคักโพด หลายโพด เบิ่งพี้ พี้ พุ้น ว่ามันทะเลสาบ เอ้ย เร่งเป่งอยู่ครับตอนนี้ สามสี่ทางตอนนี้ ฝั่งนี้ก็เป่ง ฝั่งพุ้นก็เป่ง ไฮ่พุ้นก็เป่ง มันตกมาอีกมันก็บ่โป่งง่ายแล้ว นั่นมาอีกแล้วพี่น้อง รินมาอีกแล้วนี่ อื้อ พุ้นบรรยากาศบ้านพี่น้อง บ้านบ่าวนอนนา รอเบิ่งทางนี้กัน ฝั่งนี้ก็เป่งนี่ครับ เป่งออกน้ำ เป่งออกอยู่ ทุกสิ่งทุกทางเลยตอนนี้ สวัสดีครับ เป็นไดเนาะ ได้หยังกินข้าวเช้าเนาะพี่น้อง โอ้โห บ่เห็นฮอดข้าว มิดซีรีข้าว ห้อมห้อมห้อมบก ห้อมบก อย่าตกมาอีกดิ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไอ้อันนี้ เบิ่งปล่องทาง ทางนี้มันสูงกว่าเนาะพี่น้อง มันก็ค่อยไปทางพุ้น ไหลลงต่ำ รินมาอีกแล้ว เปียกอีกแล้วโทรศัพท์ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ สวัสดีคุณเอกชัยครับ หาดใหญ่ฮ้อนหลาย โอ้ บ่ตกบ่ครับทางหาดใหญ่ เป่งแล้วคุณแม่ เป่งแล้ว เป่งออกแล้ว ไหลวืดๆ อยู่ แต่ว่าก็ค่อยไหลไปนะ มันไหลซ้ำมันไหลได้ล่ะ เป่งออกหลายมันสิขาดเบิด เป่งออกสองสามหม่องพุ้นล่ะ บักใหญ่โลด สวัสดีครับ สวัสดีคุณเพ็ญนภานะครับ ผู้ใดที่อยู่รอบ 16 เด้อครับ รอบ 16 เอ้ย รอบ 15 รอบ 15 เพิ่นสิจัดฟรีวันที่ 27 เด้อครับผม รอบแถมวันที่ 27 เฮ้ย ย่านแต่ปลาออกนี่แหละ บ่เป็นตาออกดอกเนาะปลา เป็นไงเนาะ เขานี่ เขาไฮ่ข้างๆ พี่น้อง เขียวๆ เป็นตาใส่เบ็ดดีเนาะ ถ้ามีปลาวะ มันบ่เป็นตามีปลานี่ กำแพงเพชรตกทุกวันเลยจ้า โอ้ กำแพงเพชรก็ตกดิครับ ปลาบ่ค่อยหลายครับ ปลาปีนี้มันบ่ทันได้แพร่นะ เพราะว่าเนาะนะ ก็ขุดสาใหม่นี่ สาก่อนนะ นี่บรรยากาศ โอ้ย บ้านน้อยหลังเล็ก พุ้นล่ะ ออกพรรษาพุ้นล่ะครับ พ้อกันครับพี่น้อง เข้าพรรษาเพิ่นบ่ให้สร้างแล้ว เป่งออกจ้า ครับ เป่งออกแล้วครับผม กำลังไหลวืดๆ อยู่ เออ ข้าวหอมเขียวหอมงาม ตัดข้าวใหม่มันก็สิโป่งสิพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันได้ นาผู้ใดบ่ทันได้ตัดข้าวเนาะ เบิ่งอันนี้ก็เป่งออก ไหลจนๆ อยู่ ไหลดีครับ เดี๋ยวสิไปซื้อแยงมาไว้อยู่พี่น้อง สิไปซื้อแยงมาไว้ใส่อยู่ กินปลาน้อยแม่น นี่พ่อเพิ่น อันนี้พ่อเพิ่นเฮ็ดไว้ กันปลามันออกเนาะ มันก็ไหลแต่ทางเดียว มันบ่น่าสิบืนออก กำลังหาทางบืน สิบืนอยู่บ่ กำลังเบิ่งอยู่ สิบืนอยู่ ระยองก็ตกจ้า โอ้ย ตกแฮงบ่ครับทางระยอง มาตกมาอีกแล้วพี่น้อง โทรศัพท์เปียก เดี๋ยวโทรศัพท์ไปไว้ก่อน นี่ ข้างทางพี่น้อง เฮียนบ้านสวนหนองพลอย นี่ รถแล่นจวดๆ มาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว ตกมาอีกแล้ว ฝั่งนี้บ่ออก ฝั่งนี้บ่ได้เป่งออก เพราะน้ำพอดี ไฮ่นี่ ไฮ่นี่น้ำพอดีเลยพี่น้อง เขียวเนี่ย พอตัดเข้ามามันก็เขียว โอ้ย น้องฝน น้องฝน เอ้ย ตกคัก ฮอดแล้วบ่เพ็ญพัก ฮอดไสแล้ว เออ หน้าบ้านก็พอดี หน้าบ้านก็ หน้าดงก็เด้ เอ้ย โอ้ย เออ มาอีกแล้วพี่น้อง ตกทั้งวันจาม บ่ฮู้เพิ่นว่ามาฮอดวันที่ 20 เท่าใด 28 บ่ พายุ เด้อครับ บรรยากาศน่าอยู่จังจ้า ขอบคุณครับ โอ้ย ฝนตกมาอีกดิ แหล่เนี่ยเห็นไหมอีกอะ แหล่ไม่ตกมาอีก ตอนนี้ก็ตกมานี่ครับพี่น้อง นี่ ให้เบิ่งบ้านไปในตัวแล้วครับ ตอนนี้สูงเติบอยู่ครับ อันนี้ก็สิติดฝ้านะครับ มันก็สิเป็นสองชั้นจังซี้ สองชั้น อันนี้ก็สิมีคานเทิงขึ้นมาอีกครับ คานเทิงก็สิประมาณใดวะ คานเทิงก็สิประมาณนี้พี่น้อง ก็สิสูงประมาณนี้ นี่ อันนี้คานสองนี่ครับ อันนี้คานสอง คานสองมันก็สิ พื้นมันก็สิยกสูงขึ้นอะนะ มันก็สิพอดีกัน ถ้าเบิ่งจั่งซี้ว่ามันสิสูงไปนะพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ทันได้มีคานสองนี่ มันสิมีคานสองขึ้นมาอีกอยู่นะครับ อันนี้ก็เช็คความรั่วแล้วบ่รั่วพี่น้อง กำลังซอมเบิ่งอยู่มันรั่วหม่องใดบ่น้อ เพื่อติดฝ้าแล้วมันสิโยดใส่ บ่รั่วพี่น้อง เบิ่งแล้วบ่รั่ว ในเมืองยโสตกแต่เช้า โอ้ ยโสก็ตกติครับ คุณเสาวนี ตกทั่วครับ สวัสดีครับแม่น้องแชมป์ สวัสดีครับ โอ้ บรรยากาศ ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง วิถีชีวิตอีสาน มื้อเช้าก็กินหมกปลาแล้ว มื้อเช้าพี่น้อง มื้อเช้านี่กินหมกปลา โอ้ย สวัสดีครับ โอ้ อะ เบิ่งหน้าบ่หล่อดอกพี่น้อง เบิ่งธรรมชาติพี่น้อง ผ่อนคลาย พอได้เบิ่งไฮ่เบิ่งนา พอได้ผู้อยู่กอกลูกใจ พอให้เซาคิดถึงบ้านพุ้น เออ ตกมาอีกแล้วพี่น้อง มึง ตกมาอีกแล้ว ท่วม สาขุดใหม่ท่วมเลย บรรยากาศพี่น้องเอ้ย โอ้ย ขอบคุณดาวอีก 50 ดวงนะครับ ผู้ใดให้เนาะ ข่อยนำหาก่อน ข่อยนำหาผู้ให้ดาวข่อยก่อน คือมาดีแท้ อายุมั่นขวัญยืนเด้อ ร่ำรวยเงินทอง แคล้วคลาดปลอดภัย ผู้ใดให้ดาวมาก็เลย ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ สำหรับดวงดาว อันเลอค่า พอได้สมทบทุน สร้างเฮือนสร้างซาน โอ้ย นี่เด้ ข้อยเห็นแล้ว แม่น้องแชมป์ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ครับ แม่น้องแชมป์ เอ้ย มาแล้วนะครับ 150 ดวง จากพี่ปาครับผม พี่ปา USA แล้วก็พี่สุภรัตน์นะครับผม แล้วก็แม่น้องแชมป์นะครับผม มาแล้ว 150 ดวง ขอบคุณหลายๆ ครับ เบิ่งพี่น้อง บ่เซาง่ายเด้มื้อนี้ มีแต่สิตื่มมาเรื่อยๆ เด้ มันตกมาอีกแล้วนี่ นี่ เป่งออกทันบ่บุนี่ ขาวเบิด <laughs> เงือดเท่าก็เห็นน้ำท่วมเขา แล้งคือหยังนี่พี่น้อง บางหันน่ะนะ บ่แม่นว่านี่เด้ สิมีฝนบ่บางหันน่ะนะ ข้าวจนสิแห้ง เฮ้ย บรรยากาศ เชียงคานบ่ตกจ้า โอ้ย คือบ่ตกเนาะเชียงคาน ชลบุรีตกทั้งวัน ฝนตกนอนอย่างเดียวจ้า พักผ่อนครับ ผู้ใดบ่ได้มีธุระไปไสก็พักผ่อนเด้อครับผม รักษาสุขภาพให้แข็งแรงครับผม ครับผม ก็ธรรมชาติครับ นี่นะครับ บ้านก็สิสร้างไว้ติดไฮ่ติดนานี่แหละครับ เดี๋ยวก็สิปลูกดอกมงดอกไม้หม่องนี้แหน่ ยามแล้วข้าวแล้วนาแล้ว ให้มันงาม สวัสดีคุณธนวัฒน์ ศรีสะเกษตกสองมื้อสองคืน คือกันล่ะครับผม อยู่นี่ก็สองมื้อสองคืนคือกัน สามคืนพุ้นละมั้ง แต่ว่ามันตกบ่แฮง มันมาตกนำมื้อวานกับมื้อนี้ครับ ตกนำคัก ตกบ่เซาเลย ตกแฮงคัก บักม่วงก็เป็นหมากอีกแล้วเด้พี่น้อง ได้กินอีกแล้วบักม่วง พร้อมเป็นดอกอีกอะ เป็นดอกเป็นหมากไหม บักม่วงสามฤดู หน่วยบ่งาม แต่ว่านี่เป็นไหมกะ อันนั้นก็เป็นดอก บ่จับปานใด สามฤดูเนาะ มันเป็นตลอด พอได้กินอยู่ กลุ่มหนึ่งก็พอได้แก้ส้มแก้แซวอยู่เด้พี่น้อง พอได้กินแก้ส้มอยู่ โอ้ย บรรยากาศบ้านๆ ยากแต่กับโควิดเนาะพี่น้องเอ้ย เป็นห่วงพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะ เป็นห่วงแม่ ก็เป็นห่วงอ้ายน้องนำ แม่บ่าวนอนนาก็อยู่ศาลายาพุ้นล่ะครับ นครปฐม ญาติพี่น้องอยู่ศาลายานำ ตอนนี้ก็จักสิจั่งใด อันตรายอยู่ รอบข้างรอบแอวเบิด คันบ่ไหวอีหลีก็กลับมาอยู่บ้าน กักตัวเนาะ คิดฮอดบ่ล่ะ คิดฮอดครับ ติดตามอยู่ ขอบคุณนะครับ คุณอรวรรณครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ ผู้ใดที่กดติดตามก็กดติดตามให้แหน่เด้อครับ ช่องน้องพลอยแม่เพ็ญทางยูทูบเนาะครับเนาะ ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับผม สวัสดีครับ